โอ้เขาเริ่มไปไกลแล้ววะ
มาแล้วมาแล้วของเปิดแล้ว
อืมอ่า
เอาเดี๋ยวที่มันมันได้ป่ะ
เขาเขาเขา
โอเคโอเค
ที่ไหนครับ
สีฟ้า ใช่สีฟ้า สีฟ้าไอ้ไม่ สีฟ้าสีฟ้า
สีฟ้าครับ
กด
ก็แล้วครับ
มึงมึงจะมึงเองไงนะ
มาเดี๋ยวเยี่ยม
มาแล้ว
น้ำเลยแข็งครับเย็กโอ้ยกูเจียวหักเจียงกัน
ยิ้มยิ้มเดียว
เพราะว่าฝึกไปในโต
เปิดเกมไกลหูอะไร
เวลายึดที่พ่อเลยงานเนี่ย
เฮ้ยไอ้บอลนะโบกโบก
ไม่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 มีการตัวไม่นี่เกม
โบกเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้โอ้ยมันจะสี เรื่องขาใหม่ด้วยนะ
ที่มาเดียว
เออที่มันเหรอดีมดีมฮัลโหล
โอ้ตายเลย
เอาว่ะเจอเจอท่านเจอท่านไหมอะ
เนาะสู้กันเองวะเนี่ย
ไอ้ระเบิดระเบิด
ไม่
เข้ามึงปากเลยว่ะ
ไม่ต้องแบบที่ไหม
เกิดออกมาอีกแล้วไม่ได้เกิดออกมาอยู่ แล้วเขาจังหวะนี้โอ้โหบอมบอม
ไอ้ไอ้บอม
โอ้จริง
แล้วการเขาไอ้บอมวะ
ไอ้บอตาย
เอาเรื่อง เพื่อ
บอม
เพื่อไม่
เรียบตาย
ไฟขาพูดได้ได้ว้องหัน
ผมนี่แหละ เอาเขาน้ำใครเลย
อ๋ออ๋ออ๋อพุ่มพุ่ม
เอ๊ะสปอร์ต
หัวแตกเลยกู ได้ฮะแล้ว
ซับไปเลย
อืม มันถึงข้าบ้านเริ่มตายเลยเอาเอาเลยไปกูบ้าง
มันจะโง่กู โบโบกูอยู่ไหน
เอ้ยเอ้ยระเบิดระเบิด
ตายแล้วระเบิด
น้องกูหนีมาไหนวะโอ้ในสูงกูขา
อะไรครับน้ำ
กูขาไม่ได้งอเก่งมาหัน
แหม
กูเก่งตานี่แมงกาที่พายขาดได้ตัวเดียว
เชื่อมากพอเชื่อมาก
อะไรอะไรท้าเลย
กูสูงยาวก็ตายเนี่ย
กูเกม
ขึ้นอยู่แล้ว
ไปจูจู ที่นี่สปาร์ต้าเออมาตัน แหมเอ้ยวันนี้ที่หนึ่งว่ะ ไม่ทำมันอยู่ว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยุงบนยุงบนยุงบนโอ้ยบีบมาได้หมดล่างอะไรวะ ไม่ต้องไปดอก
เก่งเก่งเก่งขาเก่งนี่มีขา
ดูดู
เออนี่คนนั้นห้าเลยไหม
ไปยี่ไปนี่ บุกไอ้พ่อเขาไอ้พ่อเขาอะหยอ
เก่งก็ยิ่งพวกเขา
นี่เขาเนี่ยแล้วยิ่งมาถูกคนเองดู
นี่คือยิงมาได้ปะ
โอ้ยโอ้ยลูกกระสุนมันมันยิงบอกลูกกระสุนด้าน
เฮ้ยเก่ง
เจ๊เจ๊เจ๊ผมเอง
เก่งของเก่ง
หันยิบปืนของซ่องอย่างนี้ออกท่านมาหันเลย
ขอโทษ
เก่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเก่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวล้างล้างขอน้ำเขา อะไรมึงไม่ระเบิด ฝาทำไม
โอ้นนเก็บสองเลยวะ
อ้าวเก็บสองเก็บเก็บสองเก็บ
โอ้
เก็บไข่เยี่ยมเยี่ยมเลยไหม
นนหนีไหมอหย่างวะ
เอาแล้ว เอาแล้วมันนี่เอาแล้ว
เอาวะ บัวผู้ใดในบอม
ว้ายบอก
มันเก่งใครของตาย
เอามาเลยเอามาเลยไปอะไรมึงอยู่น่ะ ระเบิดจ้า
โอ้ระเบิด โอ้นนนี่
สวย เริ่มมาไหม
เก็บเอาเก็บเอา
เอาเร็วเลยเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมตายเบอร์หนึ่ง
ไอ้ปอแล้วที่เงียบใช่ปะ
เก็บเอา
ก็ตั้งใจเล่นวะวางเลย
ครับ โอ้ยเบิร์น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 
โอ้ยเปิดมาตั้น
นี่ยากจังเลย
โอ้นั่นหนีนะ
มันมันโหดว่ะ
โอ้ยถูกเลยเฮีย
อย่า
กูลองได้กินกูลองได้กูได้กูได้กูได้
มันหนีแมงยูมดับหนึ่งเหรอ
กูได้ กูได้เก้าวะนี่เนี่ย
ไอ้บอยยอไอ้บอยยอยอ
เก่งยา
มึงอะไรยอ
ลูกกระสุนดัน
ไอ้กูคนเดียว ไม่ไม่น้องไม่
มาอยู่แล้วกันล่ะเบิดบ่มี
รู้เสียวด่างมาตอนนี้
หาแมงว่าไม่ดีหรอกเฮียว้าย
กูเองกูเอง
ไอ้เหี้ยเสียวหลังแค่เลยเก่งเลย
ผมเป็นเสียวนั่นนี่อยู่นี่นี่เองตัวเฮ้ยมัน เออ เออสวย
เออ โอ้ไม่ยิ่งมันได้แกเลยเลยไม่แน่หน่อย
โอ้ยยิงเดินมามันตกขวัญนี่เลย เก็บไปบอกว่าเลย
ต้องไปทำ
เออเก่งเข้าเข้าไหนเข้าหกเข้าสิบเอ็ดเลยเก่งแต่เข้าสองคนสิบเอ็ดเลยเข้า
เออไม่ชนะว่ะคนแสบหลายกว่าแสบคิ้วหลายกว่า กูตายวะ
ไอ้ปืนเอาไว้
มามามาเองมา เว้ย ผมเอาไป
<laughs> ต้องดี
แล้วไหนบอกพูดแล้วก็บอกเขาดิ ยิบหายแล้ว
ไอ้บอยว่ายิบอมไอ้บอยไอ้บอยใส่บอมไอ้บอยเป็นอันตรายตอนทีมนั่นเองวะ
เราคือหายนะ
ไอ้บอยไอ้บอยเยอะจุดพัน
พอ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  เอ้า
หนูมาไอ้มึงอ่ะบักฮะ
ขอโทษนะผมไม่รู้หรอก
มึงมา
มาเวลา อุ้ย
อ๋อที่เจอระเบิดกูมาเลย เออเดี๋ยวแล้ว
โอ้ยโอ้ย
เออ
เออแลกกันแลกกัน
เออแลกกันวะเออเอาแม่นั่นนี่อ่ะ
เมื่อการถือไปบอลแล้วตอนเนี้ย ไม่ไม่เกมผมเองหลอย
ผ่านไป
ไม่ไม่
ระเบิดบ่วะ
เออ
มันกำลังเก็บบอมเลย
แม่ไม่ผมต้องเหรอ
จะมีใครได้บอมแล้วนะไม่มีใครได้บอมนั้นไม่มีใครได้บอมนั้นอู้กินอยู่ซ่อง มาเกียงน้ำมาเกียงน้ำ
ตายดิ ได้อยี่หรอ
ไอ้บอลยิงไอ้บอลยิงไม่ยิง
เออแลกกันแลกกันมาเก่ง
แต่พวกคุณเดียวอะ โง่นั่นชนะในในตะกร้อห้องแพ้
โอ้ผมอยู่ผู้เดียวได้ใครอะไรท่านนี่ก็รู้ว่าโอเคไปด้วยวะ
แต่ตัวหัวผมอ่ะ
ไอ้บอลเดี๋ยวเบิร์นบอกว่าเนี่ยอย่าอย่ายิงผมนะ
งงตัวดี
เอาเน็ตไปแล้วเน็ตไปแล้วเอาเน็ตเอา
เออจริง
เน็ตตัวที
จริงยังวะ
ไม่รู้ โอ้ย
โอ้ระเบิดสองทางเลยวะ ไม่
อืม
ก็ระเบิดดักหลังผมแกก็ระเบิดมาทางหน้าเนาะ
อุ้ย
จะกับบินมันบ่ได้ไปจัดมาพอดี
โอ้แพ้วะ
เกี่ยวโอเวอร์
ไปที่โหลเลย
เออ
ไม่ขึ้นที่โหลไอ้บอลขึ้นน้ำเลยวะ จะว่าแต่ก่อนก็สำคัญอยู่
เอาไหมเอาไหม
หาได้เก้าโตเว้ย
เอาไหมเอาไหม
ผมชนะครับทุกคนครับ
ครับครับ
จบคลิปครับ